ใครที่ใช้บริการรถเมล์ขสมก.ตอนนี้จะต้องมาทำความเข้าใจข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ขสมก.มีการประกาศยุติเส้นทางเพิ่มเติมนะคะตอนนี้ประกาศเพิ่มอีก
ค่ะ
สี่สิบเก้า เส้นทางเรื่องนี้เป็นไปตามแผนปฏิรูปเส้นทางรถโดยสารประจำทางที่กรมการขนส่งทางบกได้มีการเตรียมการเอาไว้ค่ะ Facebook ขสมก.พร้อมบวกซึ่งเป็นขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.นั่นเองนะคะได้โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพที่ระบุว่าจะเตรียมหยุดเดินรถ สี่สิบเก้า เส้นทางตามแผนปฏิรูปรถโดยสารประจำทางจากกรมการขนส่งทางบกมีผลสิ้นเดือนนี้นะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปก็มีประชาชนที่มาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากคือหลายคนก็บอกว่าไม่ค่อยพอใจอ่ะเพราะว่าได้รับผลกระทบจากการใช้บริการคือจากนี้ไปจะต้องต่อรถเมล์หลายทอดหลายสายรอรถหลายต่อรอรถนาน พอไปคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วปรากฏว่าสูงขึ้นนะคะ
อืมนอกจากนี้ยังมีคนแสดงความเห็นด้วยนะคะว่าขสมกเนี่ยเคยมีรถโดยสารเส้นทางบริการตลอดคืนไปจนถึงเช้าตรู่แต่ว่าหลังจากปฏิรูปเส้นทางก็ทำให้ผู้โดยสารได้รับผลกระทบค่ะอยากให้กระทรวงคมนาคมเนี่ยพิจารณาแล้วก็ทบทวนเรื่องของการปรับเปลี่ยนเส้นทางด้วยมีรายงานข่าวจากองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนะคะที่เปิดเผยว่าการยุติเส้นทางที่ให้บริการ สี่สิบเก้า เส้นทางเป็นไปตามนโยบายของกรมการขนส่งทางบกค่ะเป็นการหยุดให้บริการล็อตสุดท้ายแล้วหลังจากนี้เส้นทางจะมีการถูกจัดสรรให้กับบริษัทไทยสมายบัสและบริษัทเอกชนรายอื่นๆต่อไปค่ะ
ถ้าเรามาไล่เรียงกันก่อนหน้านี้เส้นทางที่ก่อนจะมีการปฏิรูปแผนการเดินรถนะคะขสมก.มีเส้นทางทั้งหมดอยู่ในมือประมาณ สองร้อยหกสิบเก้า เส้นทางตอนนี้มีการคืนใบอนุญาตเหลือเส้นทางที่ให้บริการ หนึ่งร้อยสิบสาม เส้นทางก็จะมีรถวิ่งให้บริการมากกว่า สองพันสี่ร้อย คันเชื่อว่าเพียงพอกับความต้องการของผู้โดยสารนะคะส่วนไทยสมายบัสเนี่ยได้รับไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เส้นทางในการดูแลก็ยอมรับว่ามีบางเส้นทางที่อาจจะต้องประสานขอกับกรมการขนส่งทางบกเพราะว่ามีข้อร้องเรียนจากประชาชนค่ะว่าได้รับความเดือดร้อนในแต่ละวันขสมกเนี่ยจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการรถเมล์เฉลี่ยประมาณ หกแสนห้าหมื่น คนถึง เจ็ดแสน คน แนวโน้มคนที่มาโดยสารก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ